ต่อกันที่ อี พี สาม สำหรับเกมคลินิกฟันสุดหลอน เมื่อได้ความจริงของคลินิกแล้วและบอสแต่ละด่านที่น่าตกใจ ความสนุกและความมันจะเป็นยังไงไปลุ้นกัน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PLAY ME อีกครั้งครับ คลิปนี้เราจะมาต่อที่ part ที่สามของเกมคลินิกทันตกรรมปีศาจครับไปะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เรารีบเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ หลังจากคลิปที่แล้ว เราได้เบาะแสในห้องของ เขาเรียกว่าอะไรกล้องวงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงที่นี่ถึงเป็นแบบนี้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องกลับไปดูย้อนครับ ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย <laughs> โอเค เรามาดูอัปเกรดก่อน อัปเกรด อัปเกรดตอนนี้ มีเหรียญทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ อ่า หัวใจ เอา damage มาหัว damage เก้าร้อย โจมตีเราขึ้น สามร้อย เอาหัวใจไหม แต่ damage ก็ดีนะ เอาความเร็วก่อนแล้วกัน โอเค ขอเร็วหน่อย ขอแบบความเร็วเร็วเพิ่มขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้ ฟึบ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 เผื่อมันต้องใช้ แล้วนี่คือถือ ถือตะบองไปเรื่อยเลยตอนนี้ เข้าไปฟันก่อน จัดไป โอ้โห เป็นการถือตะบองที่โหดร้ายมาก โอเค ได้หัวใจเพิ่มมาครับ เอ้ย ไม่ใช่ได้หัวใจเพิ่มมา ได้ ได้หัวใจช่วยมาหนึ่งดวง ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ นี่แน่ ฟาดซะ ห้องนี้น่าจะหมดแล้ว เราน่าจะไปตรงนี้นะครับ ที่รอพอ ให้ตะบองเรามา จากคลิปที่สอง อ้าว อุ้ย เกือบ เกือบเลยเมื่อกี้ นึกว่าปีนไม่ขึ้น ฟาดต่อ ฟาดต่อ ผมว่าตรงนี้ต้องมีปีศาจนะครับ ต้องมีปีศาจออกมาแน่นอน เพราะว่าพื้นที่มันโล่งขนาดนี้ไม่น่าจะปล่อยให้เราได้เดินแบบสบายๆนะ ฟันฟันแป๊บ นี่เนี่ย อ๋อ จะบอกนะว่าเจอบอสในนี่เหรอ เพราะดูถังแบบถัง ถังพยาบาลดูมีเยอะมากว่าแล้ว เพื่อท่านขาดคำ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ตัว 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 ตัวจิ๋ว เหงือกจิ๋ว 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 อื้อหือ เหงือกจิ๋ว มันจะโหดเกินไปแล้ว มันจะโหดเกินไปแล้ว นี่แน่ อุ้ย โดน โดนเข้าหน้า โดนปล่อยเข้าหน้า มันจะมากเกินไปแล้ว กำหมัดแป๊บ ตอนนี้ขอกำกระบองฟาดไปก่อน อืม อืม หมันไส้ โอ้โหมามาเรื่อยๆเลยอุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ เงือกใหญ่เงือกใหญ่ เงือกใหญ่ก็เลยโจมตีนานหน่อย โอ้โห เฮ้ยเป็นเพชรว่ะมีเป็นมีเพชรออกมาดีเลย โอ้โห แต่ฟาดนานไปหน่อยเมื่อกี้ อ๋อไม่น่าหรอถึงมีหัวใจให้เราเผื่อไว้ เพราะว่ามันใช้เวลาตีนานโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยหลบโอ้ยนี่เราหลบได้หมดเลยนะเมื่อกี้ ไม่น่าพูดเลย โดนแปรงสีฟันตีหน้าเลยเมื่อกี้ นี่อ้าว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  ใส่บูสด้วยไม่หลบซะด้วยเมื่อกี้ เก็บหัวใจแป๊บ โอ้ยหลบทันหลบทัน โอ้โหเกือบ โอ้ยใครยังชั่วผ่านมาแล้ว ป่ะครับไปลุยกันต่อ ดูซิว่า มันจะให้เราไปจบที่ไหน เอ้ย เจอกล่องพยาบาล โอเค ขอเก็บเพชรก่อนนะครับ นี่ห่วงเพชรมากนี่นี่เพชรจบเลยจบเลย อยากได้เพชรมาก โอ้โหเสียเลย เสียเลยเสียเลย โอเคไม่เป็นไรอย่างไรได้หัวใจมาหน่อยก็ยังดี ชดเชยชดเชย โอเคครับไปกัน หรือว่าเราต้องลองใช้อัลต้าพังบ้างแล้วเวลาศัตรูเยอะขนาดนี้เออจริงๆน่าใช้นะอัลต้าพังเนี่ยศัตรูเยอะแบบเมื่อกี้คือแบบ มันน่าใช้มากเลยทุกคน อุ้ย มันปลาอะไรมา อันนี้คือปลาขี้ฟันมาเหรอ <laughs> มันออกคุกกี้คุกกี้ อ้าวพี่โล <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วเดินมาทำไมก่อน
To defeat the Chocolate Grandma,
อะไรวะสามารถก็ถึงอะไร
three fasteners need to be broken.
อันนี้คือยา ช็อกโกแลตอ๋อโอเค ต้อง
Use the balloon!
ดึงสายสลิง อ่าแล้วใส่ลูกโป่ง โอ้โหคุณรปภ อุ้ย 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 โอเคอยู่นี่แล้ว เฮ้ยแล้วก็ลอยไปลอยไปโอ้โห วืบโอ้ยเกือบเอ้ยสนุกนะ เฮ้ยด่านนี้ไอเดียดี ทำลูกโป่งไปเรื่อยเอ้ยเร็ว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 โดนโอ้โหโดนจนได้ โอ้โหเอ๊ะนึกนึกว่าลูกโป่งจะแตก ไม่ใช่ว่ะต้องเอานี่ก่อน อ้าวเรียบร้อย อ๋อเมื่อกี้ผมไปหมุนก่อนอุ้ยลูกโป่ง ปักปลาตรงนี้พอดี ปักคาตรงนี้พอดีคุณยายช็อกโกแลตหมดทุกคน โอเคแล้วผมต้องข้ามไปยังไง อ๋อเมื่อกี้ผมดันไปแบบ จะไปหมุนเปิดหนีซะก่อน เลยโดนปลาเลยเฮ้ยถือว่าบอสตัวนี้ไม่ยาก บอสตัวนี้ไม่ยากแต่ว่า ไปลุ้นกันว่าตัวต่อไปเป็นอะไร โอเคเราถึงตรงนี้แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นแล้วคุณรปภเป็นอะไรมากไหมเนี่ยแขนเขียวใช่ <laughs> นี่นี่นี่โอ้โห กำแพงหนากว่าเดิม กำแพงหนากว่าเดิมอันนี้เราต้องไปทางไหนอันนี้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ สงสัยเราต้องไปอีกทางหนึ่ง ตัวอัปเกรดไม่มีหรอโอ้โหนี่เราอัปเกรดได้มาพันสี่นะเนี่ย โอ้โห โคตรตึงใช้ E ใช่ไหม นี่ ในที่สุดก็ได้ใช้แล้วครับยอมแลกกับเลือดนิดหน่อย จริงๆก็ไม่ควรจะต้องแลกนะ เฮ้ยกระจุย รออีกประมาณหกสิบวิครับทุกคน ใช่ปะ ไม่ประมาณหกสิบวิปะ เอ๊ะทำไมอ๋อสองทับหกสิบนี่คือยังไง มันจะเพิ่มก็ต่อเมื่อเราโจมตีเพิ่มขึ้นใช่ไหม อ๋อต่อการฟันครั้งหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นมาให้ครับแล้วผลว่าหกสิบวินี่อ่าโอเค เข้าใจแล้วเฮ้ยน่าใช้น่าเก็บเอาไปใช้ โอเค โอ้ตอนนี้อยากเจอศัตรูเยอะๆแล้วนี่แหละ ฟาดครั้งที่ห้า อ๋อฟาดอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเอง เหมือนกับพลังมันจะเพิ่มจาก การใช้กำลังของเรา อันนี้ลงไงยังลงไม่ได้ลงฝั่งนี้ก่อน โอเคฟาดไม้ก็ขึ้นครับเห็นปะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอเคสิบหกแล้วตอนนี้ ถือว่าใช้ทีกระจายหมดเลยนะ โอเค ต้องมองจากมุมนี้ครับ โอ้โหกับดักกับดัก ตกใจหมด ตกใจหมดโผล่มาได้ไงก่อนโอเคเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เสียงข้างบนนี่คือแบบโวกเวกโวยวายมากครับตอนนี้ เหมือนข้างบนมีเหตุการณ์อะไรขึ้นเฮ้ยอันนี้อะไร แล้วอันนี้คือเราต้องลงไปใช่ไหมใช่แหละ โอเคเป็นสถานที่อันตรายที่สุด ที่สุดก็ต้องไปครับ นี่อยู่ตรงปลายพอดี นี่ไงเรียบร้อย อันตรายที่สุด เฮ้ย ไอ้เขียวๆเนี่ย คิดถึงเกมเกมหนึ่งเลย ที่เป็นแนวตระกูลโซครับ เกมเซคิโร่ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เคยเล่นเซคิโร่ มันจะเป็นด่านที่ เราไปหาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเราเป็น เป็น เป็นถ้ำอ่ะ ในนั้นจะมี monster ที่เป็นตาบอดมา แล้วใช้ปืนแบบยิงแรงมาก อ้าว พูดมาก โซ่ขาดเลย เออ นั่นแหละครับ ถ้าใครเคยเล่นเซคิโร่น่าจะจำฉากแนวประมาณนี้ได้หน่อย แล้วข้างล่างก็จะเป็นพิษอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็จำไม่ได้นะ ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว โอเค ผ่านไปแล้วครับ อุ้ย มันจะพังใช่ไหม เออ โอ้ย มันจะรับตามน้ำหนักกว่าทุกคน อันนี้คืออะไร โอเค มารับเราเรียบร้อย แม่นเหมือนจับวาง แล้วไงต่อนี่ อ่า โอเค อันนี้มันจะเอ็นเหรอ ขอดูเปียบ อ๋อ เอ็นตามน้ำหนักเราเหรอ เฮ้ย เกมนี้มีความ มีความแบบ ไอ้นี่เหมือนกันนะ ตะลุยด่านแบบสนุกสนุก อะไร มันก็สนุกอยู่แล้วป่ะ <laughs> หมายถึงว่าแบบ มีแบบความหลากหลายอะครับ ใน ในแต่ละด่านสนุกดี โอ้โห อันนี้เราต้องรอก้อนหินลอยลงมาใช่ไหม ใช่แหละ ต้องใช่แล้วแหละ หินต่อไปยังไงต่อ ไปฝั่งโน้นเหรอ โอเค โอ้โหโห เอ้า ผมว่าผมว่าจะพูดติดอ่างทำเพื่อ <laughs> น่าจะมาถูกทางแล้วตอนนี้ เอ้ย รอก่อน ขอให้แผ่นนึง ขอให้แผ่นนึง อึ๊บ โอเค อันไหนต่อเนี่ย เอางงแล้วตอนนี้ โอเค ไปแผ่นนี้ก่อน โอเค โห ทำได้ดีเลยนะเกมนี้แต่ละอย่าง แล้วก็ลงไปข้างล่าง โอเค โห เอาเรื่อง ชึบ ยังไม่เจออะไรให้ฟาดเลยครับตอนนี้ ลุงนี้น่าใช้อัลต้าพังตอนที่เจอพวกฟันเหงือกใหญ่ๆเดียว แต่ยืนนะครับ ยืนนานเดี๋ยวโซ่ขาด โอเค โอ้ย เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ามันเอ็นมากก็จะ เอ๊ะ เราต้องยืนอยู่บนนี้หน่อย เฮ้ย ใจเย็น รอก่อน โอเค แล้วยังไงต่อนี่ แล้วนี่ผมต้องไปยังไง เฮ้ย อ๋อ โอ้โห ไต่กำแพงเลยว่ะ ไต่กำแพงเฉย มาถึงจุดที่เราต้องไต่กำแพง โอเค แล้วฝั่งนี้ โอ้โห อีกนิดนึง โอเคครับ ผ่านแล้วตรงนี้ มันจะอะไรขนาดนั้น โอ้โห พี่รปภนี่นำหน้าเราไปทุกก้าวเลยเนี่ย เกิดอะไร ขึ้น
If you collect all necessary parts, I'll be able to make a weapon.
อ๋อ เรา ต้องสร้างอาวุธครับ แต่ว่า เราต้องรวบรวมชิ้นส่วน
We need that too. A good spring. And compressed oxygen.
โอเค
Take the tools. And do not forget to drain the fluid. Hurry up! I am getting worse!
น่าดูแบบว่าเขาฝากของไว้กับเราแบบทุกอย่างได้ไปได้ครับพี่รอพอ เดี๋ยวจัดให้ ว่าแต่พี่ก็มาเร็วเหมือนกันนะพี่สองคนนี้เนี่ย โอเค อัปเกรดต่อ damage ตอนนี้เก้าร้อย Ultra Punch เจ็ดสิบห้า อ่ะ Ultra Punch แม่งแรงจริง แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย damage เก้าร้อยไปสิ ไม่น่าพอแล้ว จบเลย อ่ะ หัวใจ คิดอะไรบอกเพิ่มหัวใจก่อน โห damage พันแปด พันแปดอ่ะทุกคน อื้อหือ ไป เราไป ลุยกันต่อ อุ้ย ตกใจ อุ้ย เรียบร้อย อ๋อ มีคลื่น มีคลื่นใต้น้ำทุกคน เป็นคลื่นเขียวๆ ลืมตอนแรกเราดูแบบไปแค่กราฟิกเฉยๆ ทำมาเพื่อความสวยๆ อันนี้หลบทันอยู่ นี่นะฟาซะ โอเค เฮ้ย จะมาทิ่มตอนนี้ไม่ได้ หลบทันไหม โอเค เฮ้ย ขึ้นน้ำยังไม่มาครับ โอ้โห โอเค ตอนนี้แหละเป็นโอกาสดีเลย ที่เราจะได้อัลต้าพังเพิ่ม อ่า ได้รับท่อแล้ว ได้ ได้อุปกรณ์ที่จะไปทำอาวุธเพิ่มครับทุกคน นี่ฟาดต่อ ฟาดต่อ ฟาดต่อ โอเค ไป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  นี่แน่ ลงมาแล้วนี่นี่ อื้อหือ อ้าว อ้าวเลย เป็นไงล่ะ อันนี้ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเป็นถังแก๊สระเบิด โอเคครับ ได้ชิ้นส่วนที่สองมาแล้ว เก็บเพิ่มเก็บเพิ่ม มันจะหล่นลงมาแน่นอนตัวนี้เอาเป็นหนึ่งที โอ้ขึ้นน้ำแม่งตอนแรก น่ากลัวชิบเป่ง อืมเอาโอเคได้ที่หน่วยที่สามนะครับ ออกซิเจนเหรอ โอ ทู โอ้โห เสียวเลยนะไม้แหลมๆเมื่อกี้ เว้ย <laughs> เกือบ เกือบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเค ครบครับ ได้ที่ส่วนที่สี่ ขอฟาดก่อน โอเค โอ้โห เหรียญเยอะเลยตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้อัลต้าพังครบแล้ว เราต้องกลับไปให้พี่รอพอประกอบให้หรือเปล่า หรือเปล่านะ อยากอัปเกรดเลยตอนนี้ อ่า โอเค ดูดน้ำออกไปเรียบร้อย เอาอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาประกอบเอง เป็นปืนหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย พี่รอพอทำไม โอ้ มือแกหายไปเลยเว้ยทุกคน ที่โดนไอ้เนี่ยน่ะ ไอ้ ไอ้เขียวๆอ่ะ
Grab the weapon. We are going that way.
เฮ้ย ตอนเนี้ยผมตกใจอะไรก่อนดีระหว่างปืนกับแขนเขาเอ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าแขนพี่รอพอ เฮ้ย แขน แขนพี่รอพอเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห ดู แกเป็นนูเบเลย มือสูล่าปีศาจ <laughs> ดูหน้า ดูหน้าซะก่อน โคตรเศร้า ขออัปเกรดแป๊บนึงได้ไหม อืม อันนี้ไม่พอแล้วคน อัปเกรดหัวใจดีกว่า โอเค หัวใจเต็มแล้ว มา ยิงตรงนู้นใช่ไหม เอ้า เอ้า ทำไมเรายิงตรงนู้น มันต้องเป็นผิดพลาดตรงไหนแน่นอน What? <laughs> อะไรเขาเนี่ย โอเค ลงไปสู้เลย อันนี้ยิงใส่ใคร โทษที ยิงไปหาใครก่อนเมื่อกี้ เออ อันนี้มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงแน่แน่ๆเลย นี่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  เออ ใช้ได้ใช้ได้ ถือปืนยิงเลย ยิงเลย จัดการมัน โอเค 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 เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าใช้ไม้กระบองน่าจะถนัดกว่าอีกนะ โอเคครับโหยิงทีได้เพชรเลย เพชรเต็มเลยทุกคน ก็คือเพชรมันบวกเยอะด้วยอะ โอ้โห เอายิงต่อยิงต่อยิงต่อ เก็บให้เรียบ เก็บให้เรียบ เออ สนุกเว้ย <laughs> เก็บเหรียญสนุกเลย อ๋อ อันนี้ อันนี้ถัง ไม่ใช่ถัง กล่องสมบัติ กล่องสมบัติ โอเค เราน่าจะไปประตูตรงนั้นดีกว่าครับ โอ้โห ถือปืนหนักมากตอนนี้ ไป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  เสียงอะไรเอ่ย
Run! I am turning!
อันนี้คืออะไรอย่าบอกนะว่าพี่รอพอ กลายเป็นปีศาจไปแล้วเหรอ จริงดิ เฮ้ย พี่รอพอกลายเป็นปีศาจไปแล้วทุกคน โอ้โห นางพยาบาลหน้าเหวอไปเลย เหวอเหมือนกัน เฮ้ย เกมนี้มันโหดว่ะ เกมนี้จริงๆเนื้อหานี่ถ้าทำแบบกราฟิกเป็นแนวแบบ เกมแบบภาพสวยๆที่จริงๆภาพนี้ก็สวยแต่หมายถึงว่าแบบทำเป็นโหมดซีเรียสก็ได้นะจริงๆเป็นเกมแบบจริงจังก็ได้นะเนี่ย แต่ด้วยกราฟิกการ์ตูนมันเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักหน่อย มันก็เลยแบบว่าดูแบบ ไม่ได้แบบดูรุนแรงมากแต่เนื้อหาจริงๆดูแบบแอบมีความรุนแรงอยู่ เหมือนกัน เจ็ดร้อยยี่สิบ damage พันแปดเลย เอาความเร็วก่อน ตอนนี้ใช้ความเร็วในการโจมตีหน่อย เอาถ้าพัง โอเค ให้มาสูสีกันหน่อย จะได้ไม่โดดกันมาก ชึบ ชึบ อย่าบอกนะว่านี่ด่านสุดท้าย อย่าบอกนะว่านี่เจอบอสแล้ว ใช่ไหม เอาเว้ย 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 โห มาแล้ว ใน อ๋อ พี่รปภ ลุงรปภ ลุงรปภ เอ้ย โอ้โห ลุงรปภ เป็น เป็นปีศาจนี่นี่ซะแล้วทุกคน แต่เวลามันจะโจมตีมา มันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าจะมีรัศมีเข้ามาโจมตีหนีตอนตรงนี้แล้วก็หลบ โอ้โห พี่รปภ พี่รปภกลายเป็นปีศาจฟันไปซะแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะวนกลับมา โอ้โหเกือบเกือบ ลุงรปภตอนนี้เรากลายเป็นปีศาจฟันว่ะแต่ยังคีบลุกด้วยการใส่หมวกเหมือนเดิม โอ้โหมุงนายจะกลับมา เอ้ย เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ยิงไม่หยุด ยิงลุงรปภต่อ โอ้โห อุ้ยโดนจนได้ครั้งแรก เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วสติสตังหลุดแล้วตอนนี้ สติสตังหลุดเอาลุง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 โอเค จัดการลุงรปภได้แล้วครับทุกคน โอ้เสียดายลุงรปภ หลังจากที่โดนรัศมีสีเขียว รัศมีอะไรวะ รังสีสีเขียวของปีศาจยายช็อกโกแลตไป โอ้โห อ้าวกระสุนหมดนี่เนี่ยยอดเยี่ยม เออกระสุนหมดปาปืนใส่หน้ามันซะ เอ้ยสุดยอดปวดฟันของเพื่อนอะไรครับเนี่ยทำไมเป็นไทยได้ตลกมากปวดฟันของเพื่อน โอเค ปืนเราหมดเรียบร้อยแต่ตอนนี้ คุณลุงรปภเราเป็นซอมบี้ไปซะงั้นซอมบี้ฟันเหรอเอาผมเรียกว่าซอมบี้ฟันแล้วกันโอเคครับ ในเมื่อเราเห็นด่านนี้แล้วอยากจะรู้ใช่ไหมว่าด่านต่อไปจะเป็นยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันแต่ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ที่สี่ครับโอเคสวัสดีครับผมเจอกันสวัสดีครับ